ไอ้
สวัสดีครับ
ไปเอาไอ้บัก191ไปห้อง มันฟาดเอาคืนเลยเงียบเข้าสู่มือ แต่ก่อนนี่ไปหาอะไรนะเขา
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
เพิ่นเอานักร้องไปเขาค่ายเพิ่นไม่เพิ่นโปรโมท เพลง
นี่มาดูเจ้าคุณปู่นะครับ
ติดไล่เอาขึ้นเนี่ยเฮ็ดกระมูแท้
มีอ้าวหวอสองโต้คนบ่นี่
สองตัว
เอาซื้อมาตอนไหน
กี่มาให้
ตะกี้มาให้
นั่งแห้งกว่าเก่าแล้วครับ
ดูเจ้าคุณปู่นะครับ นี่ได้เครื่องมาใหม่นะครับ ได้ของเล่นใหม่แล้วครับ เจ้าคุณปู่ครับ Jo5C นะครับ จัดมาใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลังลงนะครับ เอามาแต่ลังสิตนะครับ
คือไอ้นั่นไม่บ่อยไอ้หยังมันพอ
ตอนนี้ช่างกำลัง เปิด
ตัวนั้นหน่อยเอาตัวนี้มันใหญ่ตัวนั้นหน่อย
เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนบางทีก็เฮ็ดใส่ให้ไหม
ข้างคัสซีนะครับ เปิด เอาแท่นเก่าออกนะครับมันลงไม่ได้ครับ
แปด
ติด
ว่ามันหลับตัวนี้เลย มันงามอยู่ตัวนี้มัน และมะนาวตัวนั้นกับเขาทั้งคุณเลย เท่านั้นแหละ
สวยมากเลยครับ เครื่องนี้ครับ ตอนนี้คุณปู่ก็ เหลือๆแน่นอน แต่ต้องดูก่อนว่าจะต้อง แก้ไขยังไงอีกนะครับ
ซ้ายลงอีกไปไปหนึ่ง
ผมถอดสีเพราะว่ามันเครื่องมันอยู่นะ สายลมตัวไหน
บ่
120,000นะครับ เครื่องตัวนี้
ซ้ายตัวนี้
120,000 บาท
อ๋อนั่นแหละผมถอดออก
ถอดออกที่ไหน
มันไปมาผุนมาผีเด้วางหันหลังมึงนึงนี่นะ
อ๋อถอดออกเบิ่งนึงนี่
ครับผมถอดออกบางยกเครื่องออก
นึกว่าถอดมาโดนแล้วตกใจเลย
ว่าถอดต้อง
มาดู
เครื่องออก
เครื่องตัวเก่าที่ยกลงนะครับ
เออ
WOCD 117 สงสัยจะ ข้อเวียงขาดหรือเปล่า แต่เครื่องติดอยู่นะครับ
สนใจทักได้ครับ
สนใจทักมาได้นะครับ เครื่องตัวนี้ครับ เจ้าของบอกว่าจะ
ปั๊มใหม่ปั๊มเช็คมาใหม่
เอาไปแก้ไขใหม่ก็ น่าจะดีนะครับ
เปลี่ยนแค่ข้อเวียงใช้งานได้
แต่ปั๊มนะครับ แกไปเช็คมาหมดแล้วครับ ปั๊ม
วิ่งได้2 เดือนครับ
<laughs>
จะทำก็ตั้งใจทำเองแค่นั้นครับ
สนใจทักมาเลยนะครับ เจ้าของบอกว่าจะปล่อยอยู่นะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ แต่ปั๊มทำมาใหม่แล้วหมดไป 17,000นะครับ ทำมาจากศรีสะเกษดีเซลนะครับ นี่ครับเกียร์ด้วยครับ มีเกียร์มาด้วยครับ สนใจทักมาเลยครับ ที่เพจ ช่อง YouTube นะครับ ดันดีนะครับ ดันดีกว่า อีซูแน่นอนครับ เครื่องตัวนี้ ไม่หมดง่ายๆ เคยเห็นคลิปอยู่นะครับ ที่เราลงกันไป ดันดีกว่า อีซูแน่นอน เครื่องฮีโน่ ฮีโน่มัน หายใจยาวกว่า อีซูนะครับ นี่ครับ ยังรอเลยครับ เครื่องใหม่ครับ
อีสูนั่งเบิงนะครับ
<laughs> อีสุนางเบิ่งเลยนะครับ
นั่งดูอย่านั่งเบิงสิ
โอ้ยสวยมากเลย
อันนี้เจ้าซื้อไว้บ่
ครับ
คือหูมันหน่อย
เป็นของล็อกกี้
ฮะ
ของล็อกกี้
บ่อันหูกระต่ายนี่มันคือจังมันบ่ลง คุณมันสิรัดเขานะ ถ้าคุณรอดมาได้นี่เขาเลย
โอ้ใส่ในมันเป็นเหล็กบ่
เป็นกระดาษนี่
เป็นกระดาษ
แต่ว่าไอ้นี่มันบ่ลงอะนะ
อ๋อ
พอบ่ลงปุ๊บฝุ่นมันสิรัด
ครับ
ไม่แย่ มันมาลงอีกแล้วว่า
บ่ลงก็ที่มันไฟฟ้าเลย มันไปแล้วมันบ่เข้าในหูนะมันบ่ลงจริงๆ
หล่อมากนะครับเครื่องนี้ คอยดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
มันลงไงแต่เขาก็ว่าล็อกอยู่แม่นบ่ แต่คือน้อย
นี้ช่างกำลัง
แก้ไขให้
แก้ไขแต่งให้นะครับ
บางครั้ง บางขั้นผมลืมเบิ่งให้
ปั๊มใหญ่นะครับ
เนี่ยว่าบ่ได้เฮ็ดกรองอากาศเนาะ
โอ้โห ปั๊มลมก็ใหญ่นะครับ ติดจิฟฟี่ได้สบายเลย 120,000นะครับ เกียร์อีก 18,000
อนาคตพี่ครับอนาคต
ลุยได้สบายเลยครับ
โปรโมทช่างใจด้วย
เป็นไงคือเรา
เปลี่ยนตัวไหม
อิหยัง อ๋อ
นี่นะครับ
แต่สามเที่ยวมันคอยเอาจนได้
โอ้ช่างจ่อยนะครับ โอ้ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ น่าจะอีก คิดว่า หลายวันนะครับ กำหนดวันไม่ได้ครับ อันนี้คอมไม่ใช่คอมติดเครื่องมานะครับคอมเก่าแกนะครับใช้ได้นะครับ สวยมากครับเครื่องตัวนี้สวยสวยจริงๆครับ สมราคาครับ แต่เราต้องดูว่า ตอนใส่แล้วเป็นยังไงนะครับแต่สวยครับเครื่อง สมราคาอยู่นะครับ จัดมาที่กรุงเทพเลยนะครับ รังสิต นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ